นอกเมืองหลวงที่รุกโชน
เจ็ด รองสาม ไปช่วยทางฝั่งตะวันออก เร็ว
ค่อยๆนะ ลงขึ้นรถได้แล้วอีกนิดเดียวเพคะ
เพคะพระองค์มาที่นี่เงียบไว้ให้คนคิดว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาข้าจะระวังดีไปช่วยคนต่อเถอะ
เวรคนอื่นไปก่อนเถอะ ข้าจะคุยกับอเล็กตามลำพัง
พระองค์เสด็จมาที่นี่ทำไมมีใครรู้บ้างหรือ นอกจากข้ามันไม่ปลอดภัยเลยนะ
เดี๋ยวก็มีคนรู้กันอยู่ดีเพราะเจ้าพูดราชาศัพท์นั่นแหละตอนนี้เรียกข้าว่าอเล็กพลทหาร
หลังจากที่ลูกสาวของกฎบุกทำลายเมืองหลวงเรา
คงต้องประกาศสงครามแล้วนะจะทำไงได้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แถมพวกนี้มีเอี่ยวในการจับลูกสาวข้าชาย
เรายังจะยืนเฉยอยู่อีก
ถ้าไม่ตอบโต้มันจะเหยียบย่ำต่อไปไม่จบสิ้น ถึงข้าจะพูดว่าประกาศสงครามแต่คงไม่ใช่เร็วนี้
เรื่องสงครามไว้ทีหลังเถอะควินเทซ่า พวกเราต้องช่วยชาวบ้านที่ติดอยู่ใต้ฉากกับไฟก่อนเห็นด้วยไปกันเถอะ
เมืองเล็กนอกเมืองหลวงชอนตง
ดูซิว่าฉันจับใครมาได้อะเนี่ย
ตัวเป็นๆเลยนะมีคนทำให้เธอเหมือนหนูตกท่อน้ำนั่นแหละแล้วก็โทรเรียกพวกเราไปจับ
ใช่สิ